คาริมเบนเซม่าโอ้โหชื่อนี้ได้ยินกับอาร์เซนอลมาตั้งแต่ผมยังเรียกว่า ยังยังยังวัยกระเตาะอยู่เลยอะนะครับก็กระเตาะเหมือนเบนเซม่าเลยนะครับเพราะผมกับคาริมเบนเซม่าเนี่ยอายุห่างกันไม่มากนะครับก็แก่กว่าเบนเซม่านิดเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยได้ยินชื่อนี้มาเป็นสิบปีแล้วครับนะฮะว่าจะมาอาร์เซนอล จะมาย้ายอยู่อังกฤษนะครับจากทีมนั้นทีมนี้นะครับแต่สุดท้ายไม่เคยเกิดขึ้นเลยนะครับไม่เคยย้ายมาเล่นให้อาร์เซนอลลิเวอร์พูลแมนยูไม่เคยเลยนะครับแต่ว่าเป็นตำนานของทีมเหล่านี้ครับนะแต่ว่าตอนนี้นาทีนี้ที่เราคุยกันเนี่ยความเป็นไปได้มันเริ่มชักมากขึ้นครับเพราะว่าเหตุผลต่างๆนานาที่เป็นองค์ประกอบครับแล้วก็ข่าวก็หนาหูเหลือเกินแล้วมีข่าวลือแทบทุกวันเลยครับว่าอาจจะมีทีมนั้นทีมนี้รวมไปถึงอาร์เซนอลอาจจะคว้าตัวคาริมเบนเซม่าเจ้าของรางวัลบัลลงดอร์มาร่วมทัพร่วมทีมเล่นในศึกฟุตบอล Premierleague อังกฤษกันครับคลิปนี้อยากจะชวนคุยถึงเขากันหน่อยครับคาริมเบนเซม่าครับ สวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุยกันเนอร์สนะครับพูดคุยเรื่องราวของฟุตบอลกันครับใครที่รักอาร์เซนอลทั้งใจชื่นชอบฟุตบอลเหมือนกันนะครับติดตามกันได้นะครับก็ทั้ง Facebook YouTube และก็ TikTok เลยนะครับก็จะมีคลิปสนุกๆแบบนี้เรื่องราวฟุตบอลแบบนี้มาให้ได้ติดตามกันเป็นประจำนะก็ฝากทุกคนช่วยกัน Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกด See First เยอะๆนะครับเพราะว่าข้อมูลจากเมื่อปีที่แล้วครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่ดูเราไม่ได้กดติดตามเรานะครับก็ขอรบกวนหน่อยก็แล้วกันนะครับจะได้มีคลิปแบบนี้มาร่วมพูดคุยกันเป็นประจำนะครับนะถ้าชื่นชอบนะแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพวกเราคิดเห็นอย่างไรคลิปนี้พูดถึงคาริมเบนเซม่าครับคุณคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์ได้เลยนะชอบไม่ชอบถ้ามาอาร์เซนอลเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรและรวมไปถึงมาแล้วจะเล่นตรงไหนยังไงดีนะครับก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับแล้วก็แชร์ฝากแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูเยอะๆนะครับจะได้มีกำลังใจทำคอนเทนต์นะฮะจะได้มีผู้สนับสนุนใจดีมาสนับสนุนพวกเราไปเรื่อยๆก็แล้วกันนะนะว่าแล้วมันลุยกันเลยดีกว่าครับชื่อของคาริมเบนเซม่าครับมี เอี่ยวกับอาร์เซนอลอย่างอย่างไม่เคยหายไปเลยนะครับแต่ว่าคราวนี้เนี่ยมันเริ่มจะเกิดขึ้นจริงแล้วนะครับเพราะว่าตัวนักเตะเองเนี่ยนะครับก็มีปัญหากับต้นสังกัดนะครับถึงขั้นถูกตัดชื่อออกจากทีมจากการซ้อมและเลวร้ายสุดมีข่าวลือว่านะครับถูกให้กลับประเทศหรือว่าหนีกลับประเทศก็ไม่รู้แหละแต่ว่าอันนี้เป็นข่าวลือนะนะครับและอาจจะเรียกว่าแยกย้ายกันนะครับในช่วงนี้เลยนะครับซึ่ง ตอนนี้ลีกซาอุมีปัญหาจริงๆนะครับล่าสุดกัปตันจอร์แดนเฮนเดอร์สันครับก็ย้ายแล้วนะครับย้ายกลับมาเล่นในยุโรปกับอาแจกอัมสเตอร์ดัมด้วยการยกเลิกสัญญาแล้วก็ไปแบบฟรีๆนะครับยอมลดค่าเหนื่อยไม่เอาละ เจ็ดแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับขอไปรับไม่ไม่ต้องกี่ตังก็พอนะครับผมเดาผม ไม่ยังไม่ได้อ่านรายละเอียดของข่าวนะไม่รู้เขาเปิดเผยป่ะนะแต่ผมเดาว่าไม่มีไม่มี เจ็ดแสน ปอนด์ที่อาแจกแน่นอนนะครับแสนปอนด์ก็เก่งแล้วนะครับนะผมอันนี้ผมผมเดานะผมเดานะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยเชื่อว่าลีกซาอุมีปัญหาจริงๆแล้วนักเตะอย่างคาริมเบนเซม่าเนี่ยก็อาจจะไม่ได้อยู่ต่อหรืออาจจะไม่ได้ไปต่อแต่ย้ายกลับมาเล่นยุโรปจะมาในเงื่อนไขแบบไหนอย่างไรนะครับหลายคนเหนือหนาหูเหลือเกินครับว่าอาจจะมาในรูปแบบการยืมตัวนะครับเพราะฉะนั้นอ่ะเราว่ากันเลยแล้วกันมาพูดถึงข้อดีข้อเสียต่างๆนานาความเป็นไปได้นะครับว่าอาร์เซนอลมีโอกาสคว้าคาริมเบนเซม่าหรือเปล่าผมว่านี่ข้อแรกเลยนะครับโอกาสคว้าตัวคาริมเบนเซม่านะครับมีข้อดีข้อเสียอย่างไรนะครับนะมีความเป็นไปได้มากน้อยหรือเปล่านะครับก็ต้องบอกแบบนี้ครับว่าอย่างที่เกริ่นไปนะคาริมเบนเซม่ามีปัญหาในการเล่นที่ลีกซาอุจริงๆนะครับมีหลายมิติเลยนะครับเรื่องของวัฒนธรรมการปรับตัวนะครับซึ่งนักเตะยุโรปที่นักเตะที่เคยเล่นในยุโรปหลายคนที่ไปเล่นที่ซาอุเนี่ยบ่นเป็นเสียงเดียวกันเรื่องของการ ไลฟ์สไตล์นะครับสภาพอากาศนะครับนะดีอย่างเดียวคือเงินนะครับรายได้มหาศาลนะครับคาริมเบนเซม่าเองก็รับทะลุหนึ่ง หนึ่งล้านปอนด์หนึ่งล้านเกือบสองล้านปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับถือเป็นตัวเลขที่สูงมากๆนะไม่น่าจะมีทีมไหนในยุโรปที่จะจ่ายได้มากขนาดนี้อีกแล้วนะครับแต่ว่าเรื่องราวของสภาพอากาศการปรับตัวก็เป็นเรื่องหนึ่งนะครับส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นปัจจัยหลักใหญ่ใจความเลยก็คือเรื่องของ บรรยากาศในการเล่นฟุตบอลครับหรือว่าในการทำงานนี่แหละนะครับจากคนเคยเล่นฟุตบอลแล้วมีคนชมแบบโอ้โหสามหมื่น ห้าหมื่น เจ็ดหมื่น แปดหมื่น แสนคนนะครับคิดดูคาริมเบนเซม่าย้ายมาจากเรอัลมาดริดนะครับ ซานติอาโกเมอร์ดาบิลนะฮะประเทศสเปนคนคลั่งไคล้ฟุตบอลขนาดนั้นนะครับกลับมาต้องเล่นต่อหน้าแฟนบอลห้าร้อยคนห้าร้อยคนนะถ้วนนะไม่ได้เยอะขนาดเต็มความจุสนามนะครับผมคิดว่าโอ้โห เบนเซม่าก็อาจจะมีรู้สึกนิดนึงนะครับก็อาจจะ ความสนุกในการทำงานมันอาจจะไม่ได้ไม่ได้มากมายนักนะคือ มีคนเคย เคยเล่าให้ผมฟังเคยสอนผมก็แล้วกันบอกว่าคนเนี่ยถ้ารวยถึงจุดหนึ่งเนี่ยเรื่องเงินมันจะไม่ได้สำคัญมากขนาดนั้นละนะครับคือถ้ามีในระดับที่แบบเอาว่าชาตินี้ก็ใช้ไม่หมดละหรือว่าไม่มีปัญหาเรื่องการเงินละมีบ้านมีรถมีครอบครัวที่โอเคแล้วเนี่ยนะครับบางทีเรื่องของเงินอาจจะไม่ใช่ปัจจัยหลักที่เขาที่เขามองเป็นเป็นสิ่งแรกในการใช้ชีวิตนะอันนี้อันนี้ก็เป็นไปได้นะเพราะว่าสะท้อนจากนักเตะหลายๆคนที่ที่ปฏิเสธเงินหลักหลายแสนปอนด์ต่อสัปดาห์หรือว่าหลักล้านปอนด์ต่อสัปดาห์เนี่ยแล้วยอมยกเลิกสัญญากลับไปเล่นในยุโรปเนี่ยอย่างจอร์แดนเฮนเดอร์สันเนี่ยก็ชัดมากนะครับนี่ก็เป็นเรื่องของความเป็นไปได้ว่ามันอึดอัดอะนะฮะแล้วก็อีกเรื่องนึงเฉพาะเบนเซม่าเลยนะครับเขากลายเป็นนักเตะที่เป็นความหวังของทีมแต่ผลงานทีมมันยังไม่ดีมากพอ นะครับที่แบบเฮ้ยกูจ่ายระดับนักเตะบัลลงดอร์มาเล่นแล้วเนี่ยทีมต้องเป็นแชมป์สิทีมต้องไปนั่นนู่นนี่สิแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยผลงานมันอาจจะยังไม่ได้ไม่ได้มากอย่างที่แฟนบอลต้องการก็มีเสียงกล่นด่านะครับซึ่งนักเตะเองเนี่ยเขาก็รับรู้ด้วยเหมือนกันมันก็อาจจะเกิดความรู้สึกอึดอัดแล้วก็ไม่ได้อยากอยู่กับทีมนี้ต่อไปนั่นเองครับซึ่งเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่เล่ามาเนี่ยนะครับมันนำไป เรื่องเงื่อนไขของการย้ายตัวครับนะย้ายทีมนะครับกลับมาเล่นในยุโรปนะครับผมคิดว่ามีแค่สองกรณีเท่านั้นครับหนึ่งก็คือยกเลิกสัญญาแล้วก็มาเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่กับทีมในยุโรปเลยซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ต้องมาดูในรายละเอียดว่าทางต้นสังกัดเนี่ยจะอยากยกเลิกสัญญาหรือเปล่านะครับเพราะนักเตะเนี่ยมีมูลค่านะถ้าปล่อยขายเนี่ยก็อาจจะได้มูลค่าได้เงินเข้ามาทีมมานะฮะแต่ว่าถ้ายกเลิกสัญญาไปแบบฟรีๆต้องจ่ายค่าค่าไอ้นี่ไหมค่าเสียเวลาค่าแบบเสียโอกาสอะไรอย่างนี้ไหมนะครับค่ายกเลิกสัญญาไหมแบบที่ โจเซ่มูรินโญ่เพิ่งได้จากโรม่าไปแบบนี้นะครับผมไม่แน่ใจซึ่งถ้ามีเนี่ยผมคิดว่าหลายทีมคงไม่ยอมหรอกนะครับ ก็อาจจะเป็นอีก option หนึ่งก็คือยืมตัวนะครับซึ่งถ้ายืมตัวเนี่ยนะครับก็มีอีกแหละนะครับมีข้อดีข้อเสียอีกแหละนะครับสมมติว่ายืมมาอาร์เซนอลอาร์เซนอลยืมอันนึงที่จะอยู่ในเงื่อนไขสัญญาคือเรื่องของค่าเหนื่อยนักเตะครับโดยธรรมเนียมปฏิบัติมาแล้วเนี่ยก็คือคนที่ยืมนักทีมที่ยืมจะต้องจ่าย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของสัญญานะครับแต่ก็ เนี่ยเกือบสองเกือบสองล้านปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับอาร์เซนอลโอเคไหมนะครับอันนี้ก็เป็นเงื่อนไขที่ที่อาร์เซนอลต้องรับนะถ้าสมมติจะเอาหรือแมนยูต้องรับนะถ้าจะเอาหรือคนละครึ่งนะคนละครึ่งนะครับก็ก็มีเงื่อนไขนี้ด้วยนะอ่าสมมติ let's say คนละล้านล้านปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับนี่คือเงื่อนไขถ้าจะยืมตัวนะนะครับจะต้องจ่ายค่าเหนื่อยระดับนี้โอเคไหมถ้าเป็น option แรกคือยกเลิกสัญญามันก็จะเหมือนจอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับว่าไปแบบฟรีๆอันนี้ไปนับหนึ่งสัญญากันใหม่อ่าพอใจจ่ายที่ สองแสน ห้าแสน หนึ่งแสน หรือ เจ็ดหมื่น สามหมื่น ไม่รู้แต่ต้องลดค่าเหนื่อยแน่ๆนะครับซึ่งส่วนตัวผมอ่ะผมเชื่อว่าถ้าจอร์แดนเฮนเดอร์สันยอมลดค่าเหนื่อยจริงนะครับ นักเตะคนอื่นๆเนี่ยที่อยู่ในระนาบเนี้ยผมก็เชื่อว่ายอมลดด้วยเหมือนกันเหตุผลคือบางคนอาจจะฟังดูว่าบ้านะมึงจะบ้าเหรอเอาอยู่ที่นี่ได้ตังค์ต้องสองล้านปอนด์ต่อสัปดาห์ย้ายกลับไปเล่นในยุโรปเหลือแสนหนึ่งเหลือสองแสนนะมันหายไปตัวเลขศูนย์มันหายไปตัวนึงเลยนะไว้เหรอนะครับก็จอร์แดนเฮนเดอร์สันก็ทำให้เห็นแล้วนี่ครับนะเหตุผลมันก็อาจจะเป็นเรื่องของความรู้สึกนะครับในเรื่องของสภาพจิตใจในเรื่องของความเป็นอยู่อะไรแบบนี้และอย่างที่ผมบอกไปคนมีตังค์ในระดับหนึ่งแล้วเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้เห็นเรื่องเงินเป็นหัวใจหลักในการดำเนินชีวิตแล้วก็เป็นไปได้นะเพราะฉะนั้นผมก็เลยคิดว่าทั้งยกเลิกสัญญาทั้งยืมตัว ผมค่อนข้างเชื่อว่าคาริมเบนเซม่าอาจจะยอมลดค่าเหนื่อยตัวเองเพื่อได้ย้ายทีมนะแต่ส่วนทีมที่จะรับเซ้งต่อไปเนี่ยจะเป็นทีมไหนอย่างไรและเงื่อนไขจะเป็นอย่างไรอันนี้ก็ต้องมามามาว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับส่วนถ้าเป็นอาร์เซนอลเนี่ย ถ้าเป็นเงื่อนไขยืมตัวแบบที่เขาว่ากันเนี่ยมันมันจะมันจะไม่มีลดค่าเหนื่อยละมันจะเป็นการ อาร์เซนอลจ่ายกี่เปอร์เซ็นต์นะต้นสังกัดเดิมจ่ายกี่เปอร์เซ็นต์อันนี้แหละจะเป็นสิ่งที่เป็นกำแพงนะครับถ้า ห้าสิบ ห้าสิบ ก็ยังแบบเกือบล้านปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับซึ่งจะพังเพดานอาร์เซนอลไปไกลเลยนะครับก็ไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นหรือเปล่าทุกคนคิดเห็นอย่างไรกับประเด็นนี้ก็ลองพูดคุยกันนะครับข้อสองนะครับข้อดีข้อเสียของถ้าเบนเซม่าย้ายมาเล่นให้อาร์เซนอลนะนะครับก็ในเรื่องของ สภาพร่างกายอายุอานามนะครับไหวหรือเปล่านะฮะคาริมเบนเซม่าครับก่อนย้ายจะจากทีมเรอัลมาดริดเนี่ยไปร่วมลีกซาอุเนี่ยนะครับเขาเป็นนักเตะที่ได้รับรางวัลบัลลงดอร์เลยนะครับแล้วไม่ได้ได้ตอนเป็นวัยรุ่นนะครับมาได้ตอนอายุหลักเลขสามไปแล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายคนบอกว่าคาริมเบนเซม่ายิ่งอายุมากยิ่งมากประสบการณ์ยิ่งเก๋าสภาพร่างกายดูแลตัวเองดีมากนะครับแล้วก็สามารถที่จะปรับตัวกับฟุตบอลสมัยใหม่ได้ดีนะครับจริงๆก็ถือว่าเป็นนักเตะที่น่าเสียดายมากๆนะครับที่แหมมามามา peak เอาตอนอายุเยอะนะครับถ้าแหมมา peak ตอนอายุสักยี่สิบสาม ยี่สิบสี่หรือยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดเนี่ยโอ้โหคงจะได้เห็นเขามีผลงานที่ยอดเยี่ยมแบบแบบไปแบบยาวๆอะไรแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้น มาดูผลงานในรายละเอียดกันหน่อยนะครับคาริมเบนเซม่าเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะเขาได้รับรางวัลบัลลงดอร์เนี่ยนะครับอายุมากที่สุดเป็นอันดับที่สองนะครับรองจากทางด้านของสแตนลีย์แมทธิวส์นะครับที่เคยได้รับบัลลงดอร์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก ครับตอนนั้นเนี่ยคุณแมทธิวส์เนี่ยอายุ สี่สิบเอ็ด ปีเลยนะส่วนคาริมเบนเซม่าเนี่ยเป็นอันดับสองเนี่ยอายุ สามสิบสี่ ปีนะครับที่ได้รับบัลลงดอร์ณเวลานั้นนะครับแล้วก็ปัจจุบันเองเนี่ยคาริมเบนเซม่าเองเนี่ยก็สามารถที่จะทำประตูได้อย่างต่อเนื่องนะครับไม่เรียกว่าฟอร์มไม่ถึงกับฝืดนะครับแต่ว่ามันไม่ได้ดีตามที่หลายคนคาดหวังเอาไว้ยังยังคงยิงต่อเนื่องแต่ไม่ได้ยิง ห้าสิบ ประตูแบบคริสเตียโนโรนัลโดนะแต่ว่าก็ยิงแบบหลักสิบประตูละนะครับแต่โอเคละนะครับมันอาจจะไม่ได้ไม่ได้มากพอแบบที่แฟนบอลต้องการนะครับแต่ก็แสดงให้เห็นว่าเขาในวัย สามสิบหก ปียังสามารถเล่นเป็นศูนย์หน้าตัวจริงได้แบบสบายๆยังสามารถเล่นในระดับ เก้าสิบ นาทีได้แบบสบายๆนั่นเองนะครับในเรื่องของสภาพร่างกายในเรื่องของอายุเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ที่ที่แฟนบอลหรือไม่ก็มิเกลอาร์เตต้าต้องมองอยู่แล้วนะครับซึ่งผมมองว่าในเรื่องของอายุเนี่ยอาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งที่มิเกลอาร์เตต้าจะต้องเลือกมองด้วยแต่ถ้ายืมตัวระยะสั้นแค่หกเดือนแก้ปัญหาในช่วงนี้ที่มันฟอร์มฝืดเหลือเกินเนี่ยก็ไม่รู้ว่าอาจจะ อาจจะได้หรือเปล่าหรือจะอาจจะไม่เอาอะไรอย่างเงี้ยไม่แน่ใจนะครับทุกคนคิดเห็นอย่างไรกับประเด็นเรื่องของอายุกับสภาพร่างกายนะครับก็ช่วยกันพูดคุยกันหน่อยสินะครับคิดว่าผ่านหรือไม่ผ่านกับคาริมเบนเซม่าในวัย สามสิบหก ปีครับก่อนจะคุยกันต่อข้อที่สามนะครับอยากฝากทุกคนช่วยกันกด subscribe นะครับกดติดตามพวกเราให้ครบทุกช่องทางด้วยนะครับนะจะได้ไม่พลาดคลิปแบบนี้แล้วกันนะอ่ะว่าแล้วกดติดตามกันแล้วเรามาว่ากันต่อเลยก็แล้วกันนะครับสำหรับข้อสุดท้ายเนี่ยผมพูดถึงเรื่องเงินเงินทองทองกันหน่อยมาดูข้อดีข้อเสียกันหน่อยแล้วกันนะครับว่าถ้าคาริมเบนเซม่ามาเนี่ยไอ้กฎ Financial Fair Play เนี่ยนะครับมันจะรอดพ้นจริงไหม นะครับหลายคนบอกว่าก็ยืมตัวไม่ต้องจ่ายตังค์ตอนนี้อาร์เซนอลมีปัญหาเรื่องการเงินในเรื่องของอาจจะสุ่มเสี่ยงผิดกฎ Financial Fair Play นะครับได้เบนเซม่ามาเนี่ยก็โอเค ยืมตัวด้วยนะครับไม่ต้องเสียเงินซื้อไม่ต้องเสียแบบห้าสิบล้านเจ็ดสิบล้านนะครับนะแต่ครับอย่างที่ผมบอกเกริ่นไปเมื่อสักครู่ถ้าเงื่อนไขไอ้ข้อดีข้อเสียแรกในการได้มาเนี่ยนะครับถ้าเป็นการยกเลิกสัญญาแล้วมามาย้ายมาอาร์เซนอลแล้วนับหนึ่งสัญญาใหม่เนี่ยเราก็คุยเรื่องของค่าใช้จ่ายใหม่เนี่ยผมว่าอันเนี้ยอาจจะไม่ไม่ทำให้กำแพงเรื่องของ Financial Fair Play เสียหายมากแต่ option เนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นจริงได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรมันอาจจะไม่ง่ายนะครับแต่ว่ายืมตัวเนี่ยผมคิดว่าเป็นไปได้ง่ายที่สุดนะครับแต่อาร์เซนอลก็ต้องจ่ายค่าตัวระดับสองล้านปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับประมาณล้านเจ็ดล้านแปดต่อสัปดาห์นะครับโหเยอะมากนะครับนี่คือถ้าจ่าย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแต่ถ้าจ่ายไม่ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องมี แปดแสน เก้าแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับเมื่อไปคำนวณกฎในเรื่องของการเงินนะครับผมขออนุญาตไล่เรียงให้ฟังแบบนี้ครับปัจจุบันเนี่ยคาริมเบนเซม่าเนี่ยรับค่าเหนื่อยชนิดที่เรียกว่ามหาศาลครับมหาศาลแบบไหนแบบชนิดที่ว่ามากกว่าท่านประธานเป้คิริยันเอ็มบัปเป้ที่เคยมีข่าวว่าเฮ้ยอาจจะอาร์เซนอลหรือเปล่าเขาอ่อยมานะครับซึ่งคาริมเบนเซเอ่อคาริมเบนเซม่ารับมากกว่าระดับไหนประมาณหนึ่งเท่าตัวครับประธานเป้เนี่ยได้ประมาณใกล้ๆหนึ่งล้านปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับประมาณสัก แปดแสน เก้าแสน นะครับแต่ว่าคาริมเบนเซม่าเนี่ยเกือบสองล้านเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยทำให้ ค่าเหนื่อยของเบนเซม่าเนี่ยอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยล้านยูโรต่อปีนะครับนะฮะหนึ่ง หนึ่งร้อยล้านยูโรต่อปีนะครับถ้ายืมตัวมาใช้ประมาณสักหก หกเดือนอาร์เซนอลจะต้องจ่ายเกือบเกือบสี่สิบล้านปอนด์ครับสี่สิบล้านปอนด์โดยคร่าวๆนะนะครับนี่คือยืมตัวแค่หกเดือนนะครับไม่ใช่ซื้อขาดด้วยนะครับแล้วก็เป็นการแบบยืมจ่ายค่าเหนื่อยอย่างเดียวนะครับอ่าอันนี้คือจ่ายเต็มๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแต่ถ้าไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ลดหลั่นลงไปยี่สิบล้านปอนด์ต่อการยืมหกเดือนนะครับทุกคนคิดเห็นอย่างไรนะครับถ้าถ้าจ่ายได้ระดับนี้รอคิริยันเอ็มบัปเป้หมดสัญญาอีกไม่กี่อึดใจแล้วไปเซ้งต่อด้วยค่าเหนื่อยแบบนี้ จะโอเคไหมอะไรแบบนี้อันนี้ก็อาจจะเป็นมุมมองก็แล้วกันนะข้อดีข้อเสียอย่างผมอย่างที่บอกเอามาชวนพูดคุยกันนะนะในเรื่องของกฎ Financial Fair Play ถามว่าจะผิดกฎละเมิดกฎเลยไหมระดับสี่สิบล้านปอนด์ในหกเดือน หรือผมคิดว่าถ้าต่อรองได้อาจจะเหลือแค่ยี่สิบล้านปอนด์ในหกเดือนก็ต้องตอบตรงๆว่าผมคิดว่าไม่ผิดนะผมคิดว่าอาร์เซนอลยังพอมียังพอมีงบดุลในการที่จะจ่ายได้ในในมกราคมเนี้ยประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบ ล้านเป็นไปได้นะเป็นไปได้นะนะครับอันนี้ก็อาจจะต้อง ไปหาเงินเพิ่มไหมอ่ะถ้าเบนเซม่ามาอาจจะได้เรื่องของการขายเสื้อเพิ่มไหมนะครับเรื่องของเรตติ้งต่างๆนานานะครับหรือว่าขายของที่ระลึกอาจจะได้เพิ่มเติมไหมนะครับหรือไม่ก็ต้องหรือแม้กระทั่งไอ้พวกค่าโฆษณาต่างๆนะครับงานต่างๆอาจจะได้รับเพิ่มเติมขึ้นหรือเปล่าแต่มันก็ระยะสั้นนะหกเดือนนะครับไม่รู้ว่าจะสร้างมูลค่าได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรนั่นเองครับและนี่ก็คือสามข้อสามเหตุผลนะครับสามเรื่องราวที่นำมาฝากกันกับคาริมเบนเซม่าลองทุกคนลองมาค่อยกันคิดทีละประเด็นซิข้อดีข้อเสียของแต่ละประเด็นบวกลบคูณหารแล้วนะครับเหมาะสมกับการที่จะมาร่วมทัพปืนใหญ่ในช่วงมกราคมนี้หรือเปล่านะครับคอมเมนต์บอกพวกเราหน่อยนะผมทวนอีกทีนึงนะในเรื่องของความเป็นไปได้เงื่อนไขในการย้ายตัวเนี่ยข้อดีข้อเสียผมผมผม wrap up ให้ฟังก็มาแบบยกเลิกสัญญามาแบบยืมตัวนะครับสองก็คือในเรื่องของสภาพร่างกายอายุนะครับยังเล่นใน Premierleague ไหวหรือเปล่านะครับเล่าให้ฟังมาแล้วว่าได้เพิ่งได้บอลลงดอร์ไปเมื่อสองปีที่แล้วเองนะนะครับแล้วก็เล่นในลีกซาอุก็สามารถทำประตูได้ด้วยแต่ว่าโอเคละอาจจะไม่ได้เปรี้ยงปร้างเท่าคริสเตียโนโรนัลโดที่ยิงระดับ สี่สิบห้าสิบ ประตูนะครับส่วนข้อสุดท้ายในเรื่องของกฎการเงิน Financial Fair Play เนี่ยที่เราคาดหวังเอาไว้ว่าเอ้ยมาเนี่ยมันยืมตัวมันไม่ต้องเสียตังค์เนี่ยนะครับหรือมันยกเลิกสัญญามันไม่ต้องเสียตังค์เนี่ยมันมันมันไม่เสียตังค์จริงหรือเปล่าซึ่งอันนี้ก็ตอบไปแล้วว่าไม่จริงนะสุดท้ายก็ต้องมีเสียค่าเหนื่อยค่าใช้จ่ายระดับมี ยี่สิบถึงสี่สิบ ล้านปอนด์ต่อ หก เดือนที่จะยืมนะครับก็ ทั้งหมดทั้งมวลลองคิดวิเคราะห์แยกแยะช่วยกันหน่อยสินะครับว่าคิดเห็นอย่างไรกับดีลนี้ของคาริมเบนเซม่ากับอาร์เซนอลส่วนตัวผม ผมเชื่อว่าอาร์เซนอลไม่เอาครับส่วนตัวผมนะผมเชื่อว่าอาร์เซนอลไม่เอาครับดูจากสไตล์การทำทีมของมิเกลอาร์เตต้านะครับดูจากสไตล์การซื้อขายตัวของเอดูดูจากสไตล์การ นโยบายที่ให้มาของจอร์จโคเอนเก้นะครับผมเชื่อว่าไม่น่าจะเลือกที่จะใช้คาริมเบนเซม่าในการแก้ปัญหามกราคมนี้แต่ถ้าบังเอิญจำเป็นต้องใช้จริงๆแล้วเงื่อนไขมันมันอาจจะถูกกว่าที่ผมพูดนะครับคาริมเบนเซม่ายกเลิกสัญญามาแล้วยอมรับค่าเหนื่อยระดับ แปดหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ แสนสองต่อสัปดาห์นะครับแล้วเงื่อนไขต่างๆมันลงตัวเนี่ยส่วนตัวผมนะผมเอานะส่วนตัวผมนะผมคิดว่าคาริมเบนเซม่าในวัยสามสิบหกปีเนี่ยยังมีพิษสงอย่างน้อยหกเดือนเนี่ยผมว่าเขาช่วยอาร์เซนอลเหมือนเหมือนเป็นแชมป์ได้เลยนะครับแต่ว่าระยะยาวก็ต้องยอมรับว่าเมื่อฤดูกาลถัดไปเนี่ยอาจจะต้องแยกย้ายหรืออาจจะต้องผ่องถ่ายอะไรก็ว่ากันไปนะครับสัญญาระยะสั้นหกเดือนทุกคนคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์บอกพวกเราหน่อยและอย่าลืมติดตามกันให้ครบทุกช่องทางนะครับคลิปนี้คุยกันเนอร์ผมเก่งมนชัยลาไปแล้วสวัสดีครับ